ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่เลย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกผม Title-Channel วันนี้พวกผมจะไปวางล่อปลาใช่ไหมพี่เขาเรียกวางล่อปลาไหม
วางล่อวางอวนปลา
วางอวนปลานะครับ
วางวางวางอวนปลานิลนะครับ
ครับ
อยู่กับมาร์ค Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้
มา Channel พี่โอเคครับ จะได้ขนาดไหนเราไปดูกันเลย
เติ้ล มีไหม
มี ถ่ายที่พี่เจมส์ถ่ายพี่ที่พี่เจมส์ ถึงไหมพี่
เนี่ย เราไปดูกันเลยนะครับ
เป็นไงมาร์ค
เงียบๆครับตอนนี้
นู่นนะครับ เราจะมีคนอยู่ท้ายคนหนึ่ง วิธีการก็ลากใช่ไหม
ครับ
ลากเขาอ้อมเขาจะมีคนลากอยู่ จะเป็นอวนเก้าเซนนะครับ เขาก็ลากมาประประจบกันแล้วก็ดูปลากันอีกทีนึง
เห็น
เป็นไงพี่ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
เงียบกริบครับ
อ่าเป็นการเดินแบบเหมือนต้อนปลา
หลุมพี่หลุมหลุม
บรรยากาศ ฝนจะตกอ่ะ
ไปครับ ไปต้อนปลากันดีกว่า นี่ครับชมหน้าปลานะครับติดแล้วแปลมาเลย นี่นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเร็วๆ ติดปลาแล้วครับท่านผู้ชมตัวหนึ่งครับ ปลา น่าจะเป็นปลานิลนะครับ
ปลาอะไร
ตัวใหญ่นะครับปลานิล นี่นะครับชมหน้าปลานิลครับโอ้ย
โอ้ย
ตัวเบ้อเลยครับปลานิลครับนี่ครับ
โอ้ยปลานิลปลานิล
ไม่ได้โกหกนะครับ
ได้แล้วครับตัวหนึ่ง
นี่ครับ นำทีมโดยเจมส์นะครับ ลูกพี่ผมครับ
นี่ครับ
ได้กี่ตัวแล้วครับคุณเติ้ล
หนึ่งตัว
โอ้
ไซส์ไม่ต่ำกว่าครึ่งโลตัวนี้
สุดยอดนะครับ นี่คือโฉมหน้าปลานิลนะครับ สดสดร้อนๆได้แค่ตัวนี้ครับ ตัวอื่นก็หายไปหมดแล้วครับ ไม่ได้แล้ว ได้แค่ตัวนี้ตัวเดียว
ได้ตัวแล้วพี่ ตัวที่สองครับ
เรียบร้อย ทำไมตัวเล็กอยู่แบบนั้นนั่นตัวเล็กจังนะ โอ้โห
ไม่ค่อยใหญ่มากนะ
วันนี้เป็นลูกสมุนแล้วเป็นเป็นคน ลูกสมุนแล้ว ย่างเกลือเดี๋ยวกลัวบ้าง
เอาครับ พี่เจมส์ได้อีกตัวแล้ว ตัวใหญ่ไหมพี่ โอ้ยพันละ ในตัวแล้วนะครับทุกคน ตัวที่สาม ใช้เวลาจับประมาณสิบห้านาที เรื่องมาใคร มาถ่ายดิ
นี่ครับได้ตัวแล้วครับ ไอ้นู้นครับช่วยถือกระชังครับ
ทำที่อะไรไม่เป็นแล้ว
อุ้ย ชิบหายแล้ว
เอา อันนี้ลองไว้
นี่ครับ
ลงนู้นก็ติด มาปลดปลาเลย
เฮ้ย ตรงนู้นติดอีกตัวนึงพี่ โอ้ติดติดโอ้ตัวใหญ่พี่
อมละ อมไหมนะ
โอเคโอเค ตัวติด ตรงนู้นติดอีกโอ้โหติดจ้าละวันแล้ว เพียงนี้หน่อยง่ายพี่ โอ้โห เต็ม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  อู้เยอะมากเลย อ่ะ เข้าวงล้อมเลยเหรอ เยอะมากเลยครับทุกคน มีคนเลี้ยงวัวด้วยไม่ได้ยินเสียงมา
กินวัวน่ะ
มาปลดได้ไหม
มากลัวปลา
โอ้โห พี่นะพี่พี่ตอนตอนผมไปเรื่อยๆไหม
ใช่จะต้องแบบนี้แหละพี่บอก
ตรงนู้นอีกตัวนึง
พี่บอกพี่ไม่เคยไปจับตรงกลางไงจับไปตรงนี้ แต่ก็ไซส์พอดีกิน
อืมไม่ได้เกินนะ
ไม่เหมือนบางเจ้า
<laughs> ตัวนี้
ที่เคยมาจับปลาวันพระได้เป็นได้แม่งหลายๆโลเลย วันพระก็ห้ามจับแต่กูจะไม่มีกินนะ พระไม่ได้ไหมแล้วกูกินเลย
อันนี้เอาหานะครับเอาหาอย่างเดียว
เฮ้ยมันมันติดมันติดเพิ่มหรือว่าอะไรวะ
อะไรมึงวะ เพิ่ม ฮะมึงจะถ่ายลงไง
วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ
โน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 เห็นหัวป่ะ
มาเห็นแล้วเห็นตัวนั้นผมเห็นแล้วตัวนั้น ยกดวงมั้ย
อย่ายกมากเดี๋ยวหลุด
ใช่เหรอ
นี่ครับกำลังอยู่ในอวนครับ
ครับได้อีกแล้ว
นี่มันเกิดใหม่นี่หว่า
มืออาชีพมืออาชีพในการ <laughs> วางปลาพี่เจมส์สมิธ
ปลงมาทิ้งแล้ว
เนี่ยโอ้โห
อุ้ยไข่แล้วตัวนี้ไข่ครับ นั่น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 ไม่ใช่ให้ดูทุ่น
คนตีนะครับ นี่นะครับผมก็มากลายเป็นคนที่ต้องมาลากถุงปลา โอ้โห เยอะมากๆหนักนั่นเนี่ย นี่นะครับ เราก็ได้เก็บอวนกันแล้ว อยากได้ปลาประมาณกี่โลได้พี่ปลา
ได้อยู่แปดโลเก้าโล
ได้เก้าโลนะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางกลับกันแล้วนะครับ
นี่ปลาครับ
ปลาของเรา เยอะนะ กี่โลได้มา
ประมาณ โลกว่าๆเกือบ
ครับหลังจากที่เราไปจับปลามาเราก็จะมาเริ่มเมนู ปลานิลเผาเกลือ
เผา ปลานิลเผาเกลือ
กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ของเชมังจำใจเหมือนเดิม
นี่เชฟมาอีกแล้ว โอเคเราไปดูกันเลย โมโหมาก นี่ทำเป็นทุกอย่าง ตัวใหญ่หน่อยตรงนี้เนาะ นี่ครับแล้วก็ทำปลา
ไปดูขั้นตอนการก่อไฟเลย ไปดูขั้นตอนการก่อไฟเลยครับล้างปลาก่อน
แล้วก็ปลามาคลุกเกลือใช่ไหมมาร์ค นี่นี่
ปลานิลอบเกลือ จัดไป ครับใส่ปลาลงไปเลยครับ
ได้กี่ตัว
ตัวเดียวก่อนครับ
เฮ้ยไปเลยสองตัวตัวเล็กๆไปนะ กว่าปลาจะสุกเกลือก็ละลายใช่ไหม
มาประมาณนั้น
วางปลานู้นริมๆดิ
นี่เป็นวิถีชีวิตของชาวปากน้ำนะครับ
ทำไมที่อื่นทำไม่ได้ต้องเป็นปากน้ำ
ทำไม่ได้ครับนี่เป็นวิถีชีวิตของคนในพื้นที่นี้
ใช่ครับเพราะว่าที่อื่นทำจะดูน่ากิน
ของเราทำที่ผาครับ
จะดูน่าเกลียด นี่
นี่เกลือ เดี๋ยวชิ้นนี้เปียกนะครับเปียกน้ำ
น้ำปลาชูรส
น่ากินหนึ่ง นี่ครับมาถึงขั้นตอนการกินนะครับ
ดำถุยครับ จิ้มซีฟู้ดครับ อืม อืม ครับ อืม สงสารปลาพืช หอมแห้งพืช
ชอบอะมาร์ค โอ้กินเหลือแต่ก้างอะ
โอ้ส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ มันไม่ไหม้อ่ะเอ้ย มันไม่สุก คัด ครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมครับ